Tango down.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
Defend the objective.
วันนี้เรามาเล่น Em2 ให้ดูกันว่าจะเป็นยังไง
The enemy has the bomb.
มีคนมาคอมเมนต์ขอลองเล่นปืนนี้ดูหน่อย ไม่ค่อยเข้ามือเลยเล่นมา 2-3 ตา แล้วลองดูตานี้ว่าจะเป็นยังไง ว่าเราจะได้คลิปหรือเปล่า หรือว่าเราจะไม่ได้คลิปได้ยินเสียง มีไหมไม่มี เพื่อนใส่กันนัวใส่กันยับใส่กันยับใส่กันนัว มาอ้อมหลังก็แล้วกันอ้าวตายห่ากัน 2 คน
Last one. Complete the mission.
ตัวหนึ่งโอเคสวย ตัวอยู่ไหน เฮ้ยยิง3 นัดมันตายเลยเหรอยิง 2-3 นัดมันตายเลยเหรอ อุ้ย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  โอ้แม็กหมด โอ้โชคดีที่มันยิงเราไม่โดน
Nice work. Get ready for defend the objective.
โอ้แต่ปืนลั่นช้านะเนี่ย
They have the bomb.
แต่เท่าที่เล่นมานี้ลั่นช้าไม่ทัน ไอ้ถ้าเวลาไปสู้กับไอ้ BP 50ปืนใหม่นี่โอ้สู้ไม่ได้เลย สู้กับปืนไวนี่สู้ไม่ได้เลยแต่ระยะไกลนี่ได้อยู่อย่างเงี้ยถ้าโดนเน้นๆอย่างนี้นี่ตาย ไงมันก็สู้เราไม่ได้เอ้ยแวบๆทางซ้าย ออกมาไหม ออกมาเปล่า เฮ้ยหัว โอเค
Nice work. Get ready for defend the objective.
โอเคแล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะ ครับ
The enemy has the bomb.
Em2 มันก็เล่นสนุกเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเวลามันได้เล่นน่ะทุกทีไม่ได้เล่นสู้เขาไม่ได้ timing ไม่ดี ถ้า timing ไม่ดีเดินไปเดี๋ยวก็ตายเจ๊ ไม่มีไม่มี ไม่มีเหมือนจะเคลียร์ได้ยินเสียงขวา เหมือนจะเคลียร์นะ เพื่อนใส่กันนัวใส่กันยับใส่กันยับใส่กันนัวอยู่ตรงกลางอ้าวอ่อง นี่ไงเลือดเหลือน้อยมาอีกตัวหนึ่ง โอเค ต้องประหยัดใช้ลูกปืนหน่อยมีอยู่แค่25 นัดเอง ลูกปืนก็น้อยเหลือเกินเพราะว่าเราแต่งปืนมาให้ชักแม็กไว เฮ้ยเจอ2 นัด3 นัด4 นัดโอเค
Nice work. Get ready for the next
โอเคแล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้
They have the bomb.
ในจังหวะไหน เฮ้ยเจอคน โอเค โอเค
Nice work. Get ready for the next.
โอ้ 4-0 แล้ว
Destroy the objective.
4-0 แล้วเกมจะเป็น เกมศูนย์หรือเปล่าตอนนี้เป็นเกมศูนย์หรือเปล่ามีใครหรือเปล่า
Got the bomb.
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครขึ้นเครื่องบินไป อุ้ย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 มันจะยิงเราอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาหนึ่งตัวสวยสวย สวยสวยงามงาม เฮ้ย มันได้ยินเสียงข้างหลัง แต่ไปข้างหน้าก่อน ไปหา มันให้เจอ มีหรือเปล่าเฮ้ยเห็นหลังไวๆ
Bomb has been planted.
นี่ไงเห็นหลังไวๆ เอ้ย ไม่ใช่มันยิงมาจากทางนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคอมเมนต์แป๊บนึงเดี๋ยวไปตอบ เกมนี้ดูเหมือนว่ามันจะไวไปแต่เราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันจะตึงเกินไปปืนเนี่ยตานี้มันตึงเกินไปว่ะ ยิงตุ๊บตับตุ๊บตับเดี๋ยวก็ตาย ด่านใกล้ด้วยมั้ง โอเคครับสวัสดีกับเกม ที่ 2 ของ
Destroy the objective. Got the bomb.
Em2 ของเรานะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อเกมนี้ว่ามันจะ ลุ่งหรือมันจะล่วงหรือมันจะตึงหรือมันจะไม่ตึง ตึงนั่งระเบิดตุ้มตั้ม จ้าเอ๋เจอก่อนเลยหนึ่งตัวตายครับผม เปิดบัตร แล้วเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ เจอโอเคเพื่อนยิงไปแล้ว มีอีกหรือเปล่าไม่มี เสียงเพื่อนเหรอ โอเค จ้าเอ๋ มีอยู่ไหนเพื่อนจะวางระเบิดตรงนั้นเราต้องไปประกบเพื่อน
Bomb has been planted.
เฮ้ยมีคนมาอ้าวตายไปแล้ว มันต้องออกมาอีก ชวบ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 แป๊บแป๊บชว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 บแป๊บแป๊บ ไม่ออกมาวะ ไม่มาวะ เฮ้ยเสียง ไม่ใช่ตรงนี้ อยู่ข้างบนโอเค
Nice work. Destroy the objective.
แล้วก็ไปต่อกันอีกเกมหนึ่งนะครับ
Bomb acquired.
อีกเกมอีกตาอีกตาอีกเกม ดูว่ามันจะเป็นอะไรยังไง เหมือนไม่มีใครเลยวะ ทำไมเงียบ สงบขนาดนี้วะ
Bomb dropped.
ความเงียบสงบได้กลับมาเมื่อ7 ปีที่แล้ว เฮ้ย ไม่ดีมั้ง เฮ้ยเจอคนหรือเปล่าเนี่ย มันต้องเฝ้าระเบิดอยู่เฮ้ยเพื่อนเจอเดี๋ยวเราช่วยโอเค เราไม่ได้ตั้งใจร้านนะเพื่อนแต่เรากลัวเองตายว่ะ
Tango down.
We got the bomb.
เหมือนเสียงซ้อน เฮ้ย นึกว่าเสียงมาจากข้างหลังตรงข้างหน้านี่เองข้างหลังมีเปล่า เสียงจากหลังเพื่อนยิง
We've lost the bomb.
ดึงปืนไม่ขึ้น
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ไม่เป็นไรเอาใหม่
Destroy the objective.
เราแก้มือใหม่
Bomb acquired.
ตาเมื่อกี้เราเล่นอย่างโหดตานี้เราจะไม่โหดได้ยังไง ไม่เป็นไรเราเอาใหม่ เงียบสงบจังอะ จะเอ๋ ไม่มีวะ หายไปไหนกันหมดอะ เฮ้ยเจอ ตกใจหมดเลยปาดโถเอ้ยเอเคซะด้วยถ้าเมื่อกี้มันโดนเฮ้ย เกือบไป แล้ว
Bomb has been planted.
เฮ้ยเสียง โอ้ไม่มาทางนี้วะ มาทางนี้ เจอ ปุ๊บ
Last man standing. Finish it.
โอ้ปุ๊กเดียวเลย เฮียจุกจุกเลย เรียบร้อยแล้วก็แพ้อีกแล้ว <laughs> ไม่เหมือนเกมที่แล้วเลยวะ
Bomb defused. Lost that round, but it's not over yet.
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราค่อยแก้มือกันใหม่ตอนเนี้ย
Ready up. Objective. We got the bomb.
ในจังหวะนี้ในจังหวะนั้นและในจังหวะนั้นและในจังหวะนี้ระเบิดไปตัวตาย2ตัว คอยดู เงียบกิ๊บ มีใครไหมมีคนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งเฮ้ย ยิงระยะไกล4 นัด 5 นัดตาย
Bomb dropped.
มีไอ้ตัวนี้อยู่ข้างล่างอยู่ตรงไหนเห็นขาไวๆยิงมันสวยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวโอ้โห เนี่ยมันสู้กับไอ้ BP 50ไม่ได้มันลั่นไวกว่า
Enemy contact.
เพื่อนยังแน่นิ่งไม่ไหวจริง นิ่งสนิท กลับมาได้แล้วเพื่อน อย่าเข้าห้องน้ำนาน อย่าดื่มน้ำนาน กลับมาช่วยกันก่อน เฮ้ยเพื่อน สวย
Tango down!
Bomb acquired.
โดนนวมพิฆาตเข้าไปเป็นยังไงบ้างล่ะ และในจังหวะนี้เพื่อนยังแน่นิ่งไม่ไหวติง จิงกระเบล ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว เอานวมสวยนะเนี่ย เป็นสาวไอดอลซะด้วย นวมสวยเพราะมีสาวสวยอยู่ในทีมอีกฝั่งนะ อีกฝั่งมีสาวสวยด้วย สาวจริงเปล่าหรือว่าเอารูปเขามาตั้งก็ไม่รู้ แต่ตึงมากเลยนะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ได้ยินเสียงซ้ายเพื่อน
The bomb has been planted.
อ้าว
Enemy in sight.
เพื่อน โอ้โห เดินเข้าไปต่อยตรงๆดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
Nice work. Get ready for the next round. Defend the objective.
เพื่อนว่าเดี๋ยวเพื่อนก็เอาให้ เองอะเอาบ้างอย่าเดินเล่นให้มันมากท่าอุ้ยโดนระเบิด ใครโดนระเบิดข้างบนหรือข้างล่าง เฮ้ยข้างล่างมา โชคยังเข้าข้างเราอยู่ที่โดนที่มันยิงไม่โดนเราเยอะ ปืนลั่นไวกว่า BP อะ ถ้าโชคไม่เข้าข้างเมื่อกี้โดนเต็มๆนี่บ้องเท่งหงายหลังไปแล้วนะ อาจจะระเบิด
Enemy has dropped the bomb.
เดี๋ยวก่อน เสียงซ้ายอะ หรือเสียงเราวะ เฮ้ยเดินติดเฮ้ยติด
You were the last one.
เหรอ
Complete the mission.
เราจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย เป็นไรเดี๋ยวเราอ้อมไป มีไหม เช็คทุกมุมทุกด้าน A มีหรือเปล่า
They have the bomb.
ไม่มี ไม่มีว่ะน่าจะ B แล้วมั้ง เดินอ้อมหลัง ดัก ไม่มี โล่งโอเควิ่ง
The bomb has been planted.
ไปให้เงียบที่สุด เราต้องไปให้เงียบที่สุด เสียงมาซ้ายเฮ้ยโอ้โหกล้องบังมองไม่เห็น
Lost that round, but it's not objectives.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาใหม่เพื่อนเอากันใหม่เอากันใหม่ สู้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  โดนระเบิดเราไปหนึ่งทีท้วน แต่ไม่ตาย แล้วเป็นยังไงกันต่อ เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะ เฮ้ยวิ่งมา นี่แน่วิ่งมาแบบไม่ดูไม้ตาเรือตาไม้ ฮะ ตาไม้ตาเรือเฮ้ย มาอีกตัวหนึ่ง ตายไปแล้วอีกตัวหนึ่งจะออกมาเปล่าออกมาอุ๊
It's all up to you now. Finish the mission.
ลูกซอง โดดอีกแล้ว นัดเดียวอีกแล้ว เพื่อนสู้ๆ 2-1 เอง ยิงมันก่อนสวย แต่เพื่อนไม่โดนยิงตายในนัดเดียวเหมือนเราอ่ะแต่เราโดนยิงเดียวเดียวในนัดเดียวตายฮะ ยิงตายในนัดเดียว เฮ้ยเพื่อนมันวิ่ง
Enemy contact.
หือ มันจะเอานวมต่อยเพื่อนหนีฟันฟันฟันมันสวย แต่ไม่มี emotion effect การฟันเลยเหรอ เดินเอามีดไปชนก็ตายเหรอวะ เฉงแจ๋ว
Bomb defused.
เราก็เดินทางมาสามเท่า
Nice work. Ready for the next round. Defend the objective.
แล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะ แล้วเราไปดูกัน แต่อันนี้เล่นไม่ค่อยดีเลยเล่นไม่ค่อยออกเลย timing โคตรแย่เลยวิ่งไปก็ตายวิ่งไปก็ตายแบบ bad จัดเลย มีคนนะเปล่า ไม่น่ามีนะจะเอ๋ วิ่ง เจอคนหนึ่ง เดี๋ยวเราวิ่งไป ตายไปแล้ว อุ้ยระเบิด มีคนอยู่ตรงนั้น โอเคตาย ไปก่อน
Bomb spotted.
เฮ้ยข้างบนสวย สวยเพื่อนสวยสวย
Nice work. Ready for the next round.
ให้มันได้อย่างนี้กันสิพลทหารให้มันดุเดือดเลือดพล่านกันหน่อย
Defend the objectives.
เราก็ไปลุยกันต่อเลย วินสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เราจะต้องชนะในเกมนี้เฮ้ยเจอคนว่ะ เฮ้ยคิดว่าซ่อนตรงนั้นแล้วมันเนียนหรือไง
Enemy has dropped the bomb.
บอกแล้วว่าเห็นแวบๆเฮ้ยมีอีกคนหนึ่งไอ้ลูกซองไอ้ลูกซอง เดี๋ยวยังไม่พร้อม ขอตั้งหลักก่อน ไอ้ตัวนี้นี่มันเอาเราเจ็บมันเอาเราหนักว่ะ เหมือนมีคนมาไอ้ลูกซองกันแล้ว มาสิ มาสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย โยนระเบิดไปก่อนขู่มันไปก่อนแต่ระเบิดมันอยู่แถวนี้ มันต้องมาเก็บบอม เนี่ยจะดักอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนใส่มันใส่มันเพื่อน เดี๋ยวมันก็มา อยู่แถวนี้แหละ เล็งรอไปปาจิโกะอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไงมันมาแล้วโอเค ชนะ โอ้ได้ Mvp ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับอยากให้เล่นปืนอะไรลองคอมเมนต์มาเผื่อผมจะเล่นให้ขอบพระคุณมากครับ